สวัสดีค่ะ ดิฉันณภาพรวันธมาศทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตำบลวังแซ้มอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะ จะพาไปดูในเรื่องของการทำนาข้าวค่ะ ด้วยวิธีการป้องกันโรคในนาข้าวแบบวิถีโบราณค่ะ แต่ว่าจะพาไปพบกับใครนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ และตอนนี้นะคะ ดิฉันก็อยู่กับคุณสมเจตแก้วแกมการค่ะ เกษตรกรที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ที่จะมาบอกเราวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องเรียนถามนิดนึงค่ะ วิธีการป้องกันแมลงในนาข้าวค่ะ ด้วยวิถีโบราณเป็นแบบไหนคะ
ก็แบบวิธีแบบง่ายๆนะฮะไม่ยุ่งยากอะไรนะฮะแบบวิธีรุ่นเก่าๆที่ สืบทอดหรือ สืบทอดกันมานะฮะ
จ้ะ
ไอ้ผมก็เรียนรู้แบบเก่าๆหรือกับแบบใหม่ๆนะมาหลายๆเรื่องนะฮะ
ค่ะ
แต่นี้ว่าเรื่องแบบเก่าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะคุ้มค่ากว่ารุ่นใหม่ๆนะฮะรุ่นใหม่ๆก็ต้อง จำกัดนะฮะแต่รุ่นเก่าๆนี่เขาไม่ได้จำกัดนะเขาบ่งบอกกันได้เลยนะฮะว่าทำอย่างนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะฮะ
ค่ะ
เช่นเราทำนาเราใส่ข้าว นะฮะเราหว่านลงไปเนี่ยอยู่ประมาณนะครับเดือนหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือน เดือนละ30หรือ45วันหรือ40วันเนี่ยเขาจะถอนเอาไปปักดำ
ค่ะ
ในนานะฮะแบบวิถีแบบโบราณกับคนรุ่นเก่าก็ทำกันมาแบบง่ายๆนะครับต้นกล้านะเวลาก็ถอนเวลาเนี่ยต้องใส่แบบห่างๆนะต้นแบนๆใหญ่ๆเหมือนลักษณะแบบนี้นะขอโทษทีนะฮะ
จ้ะ
ดูนะฮะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ รากมันจะเต็มสูบของมันนะครับแล้วก็ก้ามันจะเป็นแบนใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็
ค่ะ
พอฟัดเอาดินออกไปแล้วนะครับเราก็ตั้งไว้น้ำประมาณนะฮะประมาณ2เซน
จ้ะ
2 เซนติเมตรประมาณขนาดนี้นะครับประมาณขนาดนี้พอตั้งไว้แล้วนะฮะประมาณ3วัน รากตรงนี้มันจะโทนขาวออกมานะครับแต่ต้นกล้านะมันจะเหลืองเวลาตั้งไว้นะฮะคุณก็มัดประมาณคอข้าวประมาณขนาดนี้นะอย่าไปมัดลึกนะครับ ถ้ามัดลึกเนี่ยมีโอกาส ซีไงแก่ได้ ถ้าประมาณอยู่ขนาดนี้มันอยู่ได้ประมาณ 6-7 วันก็อยู่ได้นะครับ
ค่ะ
ต้นกล้านี่จะเหลืองมันสีทองนะครับ เหลืองมันสีทองลืมบอกไปอันนี้ก็ต้องเด็ดใบออกนะฮะเด็ดใบให้สวยนะครับ
ค่ะ
เด็ดใบไปแล้วก็นะครับนี่เราก็ทิ้งได้เลย
จ้ะ
เราสามารถเอาทำอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ฮะต้นกล้านี้มันจะเหลืองนะครับเหลืองอย่างนี้เราก็ย้ายเอาไปปักดำในท้องทุ่งนาได้เลย
ค่ะ
ฮะตอนนี้โรคแมลงพอมาเห็นสีเหลืองมันไม่มีสภาพแล้วก้านี้มันจะเป็นสีเหลืองไม่มีสภาพแล้ว นะฮะไอตัวแมลงมันก็ไม่สนใจแล้วครับเพราะมันไม่มีแร่ธาตุอาหารที่เป็นน้ำตาลอยู่นะฮะเพราะ ไอตรงเนี้ยเพราะมันดึงไปใช้ไปหมดแล้ว
ค่ะ
ครับตอนนี้แมลงมันก็ไม่เกิดนะฮะทำไงก็ไม่เกิดพอมารัดต่อมาใหม่ปั๊บใบนี่มันจะก้านไปแล้วนะฮะใบมันจะก้านไปแล้วแล้วใบมันจะใหญ่ไปแล้วพอใบมันใหญ่ไปแล้วนะฮะ แมลงมันก็ไม่ต้องการแล้วพอมันกล้านนะฮะ อันนี้โดยวิถีแบบโบราณแบบง่ายๆนะฮะ แบบภูมิปัญญาแบบสั้นๆคุณสามารถเก็บเอาตรงนี้เอาไปใช้
ค่ะ
เป็นภูมิปัญญาของคุณต่อไปได้เลยนะ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลดีๆนะคะ ที่นำมาบอกต่อสำหรับพี่น้องที่ทำนาอยู่ค่ะ วันนี้นะคะทีมงานรักบ้านเกิด .com ต้องขอขอบพระคุณคุณสมเจตแก้วแกมการเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ที่นำข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ มาบอกเราผ่านทางเว็บไซต์ของรักบ้านเกิด .com สำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถเข้าไปติดตามกันได้ในเว็บไซต์ของรักบ้านเกิด .com ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ